내가 여기 있 잖아. 너의 입술로.
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องเอิญก็จะมารีวิวมะยงชิดกับมะปราง ผสมในน้ำปลาหวานค่ะ อือหือชิมเข้าไปตอนแรกเผ็ดมาก อันนี้มะปรางหวาน อันนี้ไม่ค่อยเผ็ด ลองตักดูมันจะเผ็ดไหมมันเผ็ด ไม่เหมือนกินมะม่วงน้ำปลาหวาน เหมือนกินอะไรจืดๆมะปรางหวานนี่จัดอย่างเดียวเลย เผ็ดอืมเปรี้ยว ทั้งเปรี้ยวทั้งเผ็ดมาหมดเลยค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가.